เรามาทานข้าวตรงคู่ชายลาม่านะคะ เราเจอร้านขายของจีนแดงนะคะ อันนี้เคยซื้อมาจากจีนแดงตอนไปที่ปักกิ่ง อร่อยมากติดใจที่นี่เขาขายห่อละ10เหรียญก็ประมาณห่อละ100ที่ปักกิ่งขายถูกกว่า ที่นี่เขาจะขายพวกของแห้งขนม snack ของชำของคน จีน
呢個本地有賣，
มีเหล้าด้วย
韓國同日本嘅，但係中國你冇下唔係啊，呢個大陸嘅咯，
ร้านจะอยู่ตรงข้ามกันกับร้านอาหารจีนหูหนานนะคะซึ่งเราได้ไปกินมาเมื่อกี้
我佢殺緊嘅都
อันนี้อะไร <coughs> ชานม ชาจีน
接受啦。
มาม่าจีนค่ะ ผ้าอนามัยจีน สกอตไบรท์น้ำยาล้างจาน รสนี้ซื้อไปห่อหนึ่งมาม่าเขาบอกว่ามันเผ็ดดี แล้วก็มีพวกถั่ว แล้วก็มีเส้นแห้ง
針針不開啊！
แต่ที่แนะนำมากคือนี่ถ้าไปจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ ปักกิ่งหรือว่าที่ไหนนะคะของประเทศจีน อันนี้หวงเฟยหงถั่วหม่าล่านะคะ กินกับ เป็นกับแก้ม กินกับเหล้ากับเบียร์นี่อร่อยมากเลยค่ะ
嗰啲韓國字。
อันนี้เป็นลูกซินจาที่ลูกแดงๆที่เขาชุบน้ำตาล
呢個係叫咩？
เวลาไปเมืองจีนจะเห็นเขาเสียบไม้
沙拉比沙拉西，比沙拉西，沙個比少少。
อันนี้ก็เหมือนกัน
呢個係冬瓜嘅，
ลูกซินจา ไอ้แดงๆแต่อันนี้แบบแห้งนะคะ
呢個係咯咁樣嘅。
ถั่วหมาล่า
嗯。